สวัสดีค่ะ อุ๋มอิ๋มมิสแกรนด์สระบุรี สองพันสิบหก ค่ะ และมิสสมาร์ทแอนด์บิวตี้จากเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันสิบหก ค่ะ วันนี้อุ๋มอิ๋มอยากจะเชิญชวนสาวๆที่มั่นใจในตัวเองนะคะ มาประกวดมิสแกรนด์สระบุรี สองพันสิบเจ็ด เพื่อเป็นตัวแทนชาวจังหวัดสระบุรี ไปประกวดในเวทีระดับประเทศนะคะ เวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันสิบเจ็ด นั่นเอง เริ่มสมัครได้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ รอบตัดสินจะมีขึ้นในวันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้นะคะ สาวๆที่มั่นใจในตัวเองอย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะคะ และตอนนี้นะคะ อุ๋มอิ๋มกำลังมาถ่ายซิทคอมเรื่องครอบครัวหรรษาทางช่อง ห้า นะคะ เวลาบ่ายโมงตรงทุกวันเสาร์เล่นกับพี่เต๋า เอ เอฟ แล้วก็พี่โฟกัสแฟนฉันนะคะ และยังมีดารานักแสดงอีกมากมายเลยนะคะ ในละครเรื่องนี้ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของอุ๋มอิ๋มด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ สาวๆที่มั่นใจในตัวเองเนี่ย อย่าลืมมาประกวดเวทีมิสแกรนด์สระบุรี สองพันสิบเจ็ด กันเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันนะวันที่ สิบเก้า มีนาค่ะ